สวัสดีครับพบกับ Don Channel ครับผมก็คลิปเราก็จะไปสั่นตอกนะครับผมพอดี คลิปเริ่มไม่ได้ถ่ายไว้นะก็ กลับมาดึกนะครับผมก็ไปช่วงประมาณ3 ทุ่มมั้ง กลับมาประมาณเที่ยงคืนครับผมก็ได้มา ถ้าจะเห็นนะเห็นอยู่ประมาณ3 ตัว 4 ตัวครับไม่ได้ยิงหรือไม่ได้ยิง2ยิง2ครับได้2นะครับผมก็ ไปติดตามรับชมกันเลยครับผมก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับผม ไปเลยครับก็ไม่มีคลิปจบนะเพราะว่าช่วงนั้นง่วงเกินครับผมก็ ไปชมกันเลยครับผม พี่ครับหาเมื่อกูยิงก่อน เกือบแล้วเดี๋ยวได้เพิ่มเอาไว้นี่ นี่ครับ เกือบ
ลั่นดิ ลั่นดิ
ฮะบริลันยันคนมาเมื่อกี้
ลั่น โอ้ดีแล้วท่าน
เห็นดูพอดีผมหนาว โอ้โดนแล้วครับผม เต็มปืน
แท่งเขาก็
โอ้หลุดอยู่แล้วตายแล้ว
โอ้
นี่ครับผม
ใสสวยครับ
ใส่สวยครับ
รถมาพอดี
เดี๋ยวขออนุญาตเย็บอันนี้กัน
ปิดถนนครับ เดี๋ยวไม่ได้ยิง
อย่าจื้อ
โอ้ยมันมา มาอยู่
บ่ตัวอย่าไปหาตื่นเต้นกับมันตัวยืนสั่นถามันอีกจังน้อยมันก็เข้ามาอีกหนูเลย ตัวไปตื่นเต้นห้นเนี่ยนะเนี่ยนี่อยู่
ก็เห็นอยู่ก็สิดึงปืนในตัวมันยิงเนี่ยมัน
บ่ จำเป็นดอกเขาเอาความชั่วเขาถาสั่นไม่ถามันมาจังซี่
สิดึงปืนในตัวมันยิงเนี่ยนี่นี่นี่
เห็นอยู่แต่ผมบ่ยิงผมเห็นบ่ชั่วนะ
ก็เห็นเลยก็เห็นจริง
นี่ ใส่สวยยิ่งถึงหัวใจสามตายเลย
เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ได้ถุงอ่ะ
สุดยอด
ขออนุญาต
แต้มนี้ เก็บปลาแป๊บหนึ่งเก็บหนูมันวะ
เก็บไป
นี่ครับผมตัวต่อกันต่อเข้า นี่ครับ
ขอบคุณครับ
ต่อคู่นี้สามารถสั่งได้นะครับตรอก Don Channel นะครับผม รับประกันครับเข้าทุกตอก
คนบ้านทำเองครับ
ทำเองครับราคาไม่แพงนะครับผม
สนใจสั่งได้ครับ
คงจะเห็นอยู่มั้งโดดชะเมาะชะเมาะมา <laughs>
ตัวแรกเข้าไม่ได้ยิงตัวสองเข้าได้ยิงครับ
เรียบร้อยแล้วครับผม เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวได้ยิง
บ่ต้องซ้ำๆหรอก มันขับเล็กมา
นั่นมันตัวนั้น
บ่มีดอกคันมีแลนมาหรอก มีบ่ บ่มี
ไปเดี๋ยว
ตัวใหญ่เลยตัวนี้
อืม ไปก็ต้องมี มันบ่เห็นหรอกคนเห็นจะเสียงโซเบตนี่
เห็น
มันจะโซเบตนี่
ผมได้ยินเสียงมันขึ้นมาแล้วตอนแรกมันยางคนอยู่นี่
นี่เดี๋ยวนี้เสียงอยู่พี่
เออผมเห็นเลย
มันตัวนี้เลยเนาะ
ตัวนี้เลย โซ่ตอง นี่ครับผมตอกคู่หมาอีกแล้ว
โอ้มาอีกแล้วครับ
เดี๋ยวยิงลูกออกก่อนอันตราย โอเค นี่ครับผมตอก
คู่นี้แล้วครับ
คู่นี้ครับ สุดยอดครับสนใจตอกนี่ครับส่งมาเทสนี่ครับเต็มกำมือ
หวาน
เต็มกำมือ <laughs> สั่นไปสั่นมาเข่าอยู่ตอกเดียว
บดเสียงดีกว่า
เอาครับผม ตัวนี้ก็ใส่ใหญ่ครับเดี๋ยวขออนุญาตซีมองเทงมันก่อนครับผมแป๊บนึง เอาลูกปืนตีหัว